สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณยายจะพามาชมนะคะ เจ้าต้นเพชรหึงนะ ต้นเพชรหึงนะ อันนี้ที่คุณยายปลูกไว้ปีนึงแล้วนะ มันไม่โตเลย เดี๋ยวคุณยายจะต้องเปลี่ยนกระถางใหม่แล้วนะคะ มันไม่โตเลยที่จริงแล้วเจ้าต้นเพชรหึงเนี่ย เออมันจะสูงมากเลยนะ แต่ว่ามันไม่สมบูรณ์นะ เดี๋ยวคุณยายจะต้องทำให้ดีกว่านี้นะ มันเป็นเอ่อเพชรหึงนี้นะคะ มันเป็นชื่อเอ่อชื่อหนึ่งในตระกูลเป็นกล้วยไม้นะ เป็นกล้วยไม้ไทยเรานี่แหละนะ เป็นกล้วยไม้ไทยเหมือนสภาพมันก็คือเป็นประมาณกล้วยไม้ป่านะ กล้วยไม้ป่า อันนี้ว่าเราเอามาปลูกในพื้นที่บ้านเรานะ นะคะ พวกนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายจะขยายเลยนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เอ่อคุณยายใส่กระถางใหญ่เลยนะ อันนี้เป็นกระถางสิบเจ็ดนิ้วเลยนะ กระถางสิบเจ็ดนิ้วที่จริงแล้วอ่ะมันต้องกระถางใหญ่กว่านี้นะ เพราะว่าเราต้องการให้เขาคือเขาจะเป็นต้นไม้ที่แบบว่าปลูกแล้วจะมีพุ่มใหญ่สวยงามมากเลยนะ แล้วต้นใหญ่ด้วย ถ้าเราจะใช้กระถางเล็กนะ มันก็จะล้มได้นะคะ อันนี้คุณยายก็มีกระถางใหญ่ประมาณนี้นะ ก็เออไม้ตระกูลกล้วยไม้นี่นะคะ ตระกูลกล้วยไม้เนี่ยเขาจะเป็นเอ่อตระกูลที่ไม่ต้องการอยู่กับดินซะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เขาก็จะอยู่กับพวกเอ่อกาบมะพร้าวแล้วก็ เอ่อเศษใบไม้อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเขามาจากป่านะ ก็อยู่ในแบบนั้นนะ เวลาปลูกก็ปลูกง่ายๆเลยนะคะ ปลูกง่ายๆเลย เดี๋ยวคุณยายจะ อันนี้ อันนี้คุณยายใส่นะ บ้านเราก็มีเป็นกาบมะพร้าวนะ กาบมะพร้าวสับ กาบมะพร้าวสับก็ใส่ลงไป ใส่ลงไปประมาณนี้นะ ใส่ไปประมาณนี้ แล้วก็ใส่ใส่ดินไปนิดหน่อย อันนี้เป็นดินก้ามปูนะ ดินก้ามปู ใส่ดินก้ามปูลงไปนะ แล้วก็เอ่อเจ้าตัวนี้นะ เจ้าเจ้าตัวไอ ตัวเพชรหึงนี้เราก็ดึงออกมาเลย ประมาณประมาณ เดี๋ยวนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวคุณยายจะดูว่าแยกได้ไหมเนาะ แยกได้ไหม เขาจะเป็นตระกูลกล้วยไม้นะแต่เป็นจะเป็นตระกูลกล้วยไม้ที่เราสามารถ นี่นะคะ คุณยายจะบอกว่านี่นะราก อันนี้คือเป็นต้นหนึ่งอันนี้ที่คุณยายซื้อมาต้นนี้นะ เป็นต้นนี้ซื้อมาต้นต้นเดียวเลยนะ ประมาณนี้นะ ข้อคอเขานี่ก็จะเป็นเหมือนกล้วยไม้ไหมเหมือนกล้วยไม้เลยนะ เนี่ย นะคะ ถ้าเขาสมบูรณ์ดีนะเขาก็จะไม่เป็นแบบนี้ อันนี้ไม่สมบูรณ์นะก็จะรีบนะ ถ้าเราไม่รดน้ำหรือว่าถ้าอยู่ในป่านะ เวลาเวลาหน้าแล้งเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ ไม่อวบน้ำนะ ไม่อวบน้ำคือขาดน้ำนะนะคะ แล้วก็อันนี้คุณยายจะขยายอีกหนึ่งกระถางนะ ขยายอีกหนึ่งกระถางได้เลย ส่วนเจ้าต้นนี้นะคะ นะ วิธีการแยกปลูกก็คือเอ่อรอเขาแตกนะ รอเขาแตกถ้าที่จริงอ่ะมันมีดอกนะแต่ว่าดอกมันอ่ะกว่าจะมีอ่ะ หลายปีมากเลยกว่าจะมีทีดอกทีหนึ่งนะคือเขาจะให้ดอกคือเขาจะเป็นไม้ที่โชว์ใบนะใบ ใบเขาจะสวยงามมากเลยนะแผ่ขยายต้องเวลาปลูกต้องใช้ที่จริงแล้วต้องใช้เนื้อที่เยอะมากเลยนะคือใบเขาจะขยาย ขยายกว้างมากเลยนะแล้วสูงประมาณห้าเมตรสูงอย่างสุดเขาว่าประมาณห้าเมตรเลยนะเนี่ย นะเห็นอย่างเงี้ยนะ คือมองแล้วลักษณะก็ถ้าเป็นพุ่มใหญ่ถ้าเวลาเราไปเห็นแล้วเนี่ยมันมันเหมือนกับหน้าเกรงขามันนะสวยงามมากเลยนะอืมเขาถึงชื่อเพชรหึงนะ สรุปแล้วก็มันก็เป็นตระกูลกล้วยไม้เรานี่แหละนะเพียงแต่ว่าเขาจะต้นเขาลำต้นเขาจะใหญ่มากเลยนะนี่เห็นไหม ลำต้นก็ทุกอย่างมันจะเหมือนกล้วยไม้หมดเลยก็คือมาจากในป่าป่าในเมืองไทยเรานี่แหละนะอืม ที่จริงแล้วอ่ะเราเอาไปปลูกอ่ะเราเอากับมะพร้าวหุ้มนะกับมะพร้าวหุ้มแล้วเราเอาไปปลูกไว้โคนต้นไม้ก็ได้นะ แต่เราต้องรดน้ำเขานะเพื่อว่าเขาจะต้องอยู่กับน้ำด้วยนะคะ ได้หลายอย่างเลย นะคะปลูกเสร็จแล้วนะเดี๋ยวนะเราก็ใส่ดินลงไป อันนี้คุณยายจะใส่ดินเลยนะใส่ดิน ขยายให้ใหญ่ไว้ ไม่แน่กอเขาใหญ่เอ่อกอเขาใหญ่วันนี้คุณยายอาจจะอาจจะไปหากระถางใบใหญ่ๆมาใส่เลยนะคะ ใส่เลย นะคะแล้วก็ใส่ดินลงไปไม่ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะแต่ข้อสำคัญคือเราต้องใส่อะไรที่มันทำให้รากเขาเดินได้ดีนะ รากเขาเดินได้ดี ก็คือจะเป็นพวกเอ่อกาบมะพร้าวสับนะ แล้วก็พวกใบไม้พวกใบไม้แห้งอะไรเงี้ยใส่ไปได้เลยนะ แล้วก็ปุ๋ยปุ๋ยก็จะใส่ได้ทุกอย่างเลยนะ อาจจะเป็นเอ่อปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยขี้วัวหรืออะไรก็ได้นะคะใส่ได้เลย เพราะว่าเขาเป็นไม้บ้านๆเราเพียงแต่ว่าเขามาจากป่า นี่เสร็จ นะคะรดน้ำก็อันนี้ก็รดน้ำปกติเลยนะรดน้ำปกติทั่วๆไปนะ อันนี้ก็กระถางใหญ่แล้วนะเนี่ยคุณยายใส่ ใส่กระถางใหญ่ให้ดูแล้วนะคะเนี่ย นะคะ ตายยากค่ะเขาตายยากมากเลยนะตายยากมากเลย อันนี้คุณยายก็จะเล่าว่าเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะเราก็เอาปลูกใหม่นะปลูกใหม่ได้เลยนะคะปลูกใหม่ได้เลยหรือว่าถ้าเราจะตัดตัดข้อเขาก็ได้นะคะแล้วก็ชำไว้เขาก็จะเกิดขึ้นใหม่ได้นะคะ นะเป็นพวกตระกูลกล้วยไม้นี่เวลาเหี่ยวแห้งยังไงเนี่ย ไม่ตายนะคะเราไปบำรุงรักษาแล้วอยู่กับน้ำหรือว่าปุ๋ยอุดมสมบูรณ์เขาก็จะโตไวนะคะโตไวแล้วก็ไม่ตายง่ายนะคะค่ะ ที่เราไปเห็นเอ่อลำต้นกล้วยไม้เก่าๆแก่ๆนะที่มันเหี่ยวหรืออะไรเงี้ยสังเกตดูถ้าเราเอามาแช่น้ำไว้นะเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่ได้นะคะ มันก็ฟื้นใหม่เลยอ่ะนะคะโอเคค่ะวันนี้คุณยายพามานะคะพามาแยกปลูกนะคะเจ้าต้นเพชรหึงนะเพชรหึงเป็นหนึ่งในเป็นหนึ่งใน กล้วยไม้ไทยเรานะคะกล้วยไม้ไทยเรานะคะซึ่งตระกูลเขาเนี่ยก็มาจากป่านะจะเป็นไม้ที่มีทรงสูงสง่าราศีมากเลยนะคะชื่อเขาก็น่าเกรงขามนะหาปลูกไว้บ้านละหนึ่งต้นก็ยังดีนะคะ ค่ะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย